กลรักนายลูกเป็ดขี้เหร่ตอนที่34หลังจากที่ฝนหยุดตก พลลบกับตะวันก็ออกจากร้านอาหาร แต่ระหว่างทาง รถก็เกือบมาดับอีก ตะวันไม่เชื่อว่ารถจะเสียอีก มองคนที่ตัวใหญ่กว่าที่แสดงทีท่าหงุดหงิดเหมือนกบเกลื่อน และยังยืนยันว่ารถเสีย บอกให้ตะลอนั่งรออยู่บนรถจนกว่าคนของเขาจะนำรถมาเปลี่ยนตะวันไม่รอ จึงเปิดประตูรถเพื่อจะกลับเอง แต่ก็ถูกเขาดึงแขนเอาไว้ จากนั้นเขาก็ยอมสตาร์ทรถ ที่ว่าพัง ไปส่งที่คอนโด พอรถมาจอดที่หน้าคอนโดก็ลงจากรถ โดยไม่หันกลับมามอง พลลบถึงกับสบถอย่างอารมณ์เสีย เขาผิดอะไร ทำไมต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟขนาดนี้ด้วย ทางเปียวที่เป็นห่วงตะวันมาก พอตะวันกลับมา ก็รู้สึกสบายใจ พลลบนับวันยิ่งเหมือนคนโรคจิต ผีเข้าผีออกอารมณ์ไหนก็ไม่รู้ ตะวันเองก็เริ่มจะไม่ไหวแล้ว แม้จะรู้ทันเขา แต่มันอึดอัด อึดอัดมาก ถ้าไม่ไหวก็ลาออกนะตะวัน ฉันก็อยากจะลาออกแต่ฉันจะยอมแพ้อย่างนี้ได้ยังไง นี่แกจะสู้กับบอสอีกเหรอ ถ้าเกิดแกเสียท่าบอสจะทำยังไง เสียท่ายังไง ก็คุณพีบอกว่าบอสชอบแก เขาอาจจะปล้ำแกก็ได้ แกยังไม่ถูกคุณพีปล้ำเลยฉันจะถูกเขาปล้ำได้ไง เขาไม่เคยบอกชอบฉันสักหน่อย ถ้าเคยก็ว่าไปอย่าง เออมั่นใจไปเถอะ ถูกปล้ำเลยจะหาว่าไม่เตือน แกน่าจะถูกปล้ำมากกว่าฉันอีก ขอให้แกถูกปล้ำก่อนแล้วกัน นะแกจะมาแช่งฉันทำไมเนี่ย แช่งที่ไหนกันฉันอยากให้แกเป็นเมียคุณพีระดลต่างหาก เป็นแฟนอย่างเดียวมันไม่พอ พอเลยพอเลยแกหยุดพูดได้แล้ว ฉันคิดผิดหรือเปล่าเนี่ยที่เป็นห่วงแก หรือว่าฉันควรจะห่วงบอสต้องห่วงฉันสิ เออห่วงแกก็ห่วงแกแต่อย่ามาพูดแบบนี้กับฉันอีกเออไม่พูดพอพูดไปหมดแล้ว เปรี้ยวถึงกับหน้างอ เดินหนีเข้าห้องนอนไป โดยมีตะวันเดินตาม ทางพลลบที่เพิ่งกลับมา รู้สึกเพลียมาก แต่ก็ตกใจ เมื่อเห็นแม่ ของเขานั่งอยู่ที่ห้องรับแขกคุณแม่ แกไปไหนมา ผมไป ส่งตะวันมานะครับ แค่ไปส่งคงไม่กลับดึกขนาดนี้ ไปกินข้าวมานะครับ แกชอบหนูตะวันเหรอ คุณแม่ คุณแม่มาหาผมและรอผมอยู่จนดึกขนาดนี้เพราะถามเรื่องนี้เหรอครับ แม่แค่อยากรู้ แล้วแพนต้าล่ะมันยังไงกัน เราก็ดูสนิทสนมกับเขาเหมือนเป็นแฟนกัน ผมไม่ได้ชอบใครทั้งนั้นหรอกครับ ผมไม่ได้ชอบใครทั้งนั้นหรอกครับไม่ว่าแพนต้าหรือตะวัน คุณแม่สบายใจได้ แม่แค่อยากถามให้แน่ใจ จะได้ทำตัวถูก ไม่อยากเสียหน้าเหมือนเรื่องเจ้าพีกับหนูเปียว ครับคุณแม่ คุณแม่ไม่เสียหน้าเรื่องผมแน่ เมื่อได้คำตอบที่แน่ชัดจากลูกชายเธอก็กลับ แต่พอเธอไปพลลบก็รู้สึกไม่พอใจ หรือเขา ควรบอกแม่เขาตรงๆแต่ถ้าจะบอกตอนนี้ก็คงไม่ทัน ทางแพนต้าตื่นแต่เช้าไปที่ออฟฟิศไปรอพลลบที่ห้องทำงาน แต่เจอกับตะวันที่มาก่อน เดี๋ยวฉันจะชงกาแฟให้บอสเองแกไม่ต้องเพราะตอนแกไม่อยู่ฉันก็ชงให้บอส เชิญเลยครับคุณแพนต้า แกคงรู้สินะ ว่าคุณพลลบ ชอบกาแฟที่ฉันชง ไม่รู้หรอกครับ คุณต้องไปถามบอสดูเองผมไม่ได้กินด้วยสักหน่อย แล้วตอนนั้นผมก็ไม่อยู่ นี่แก พูดเพราะๆหน่อยสิครับอย่าเอาแต่พูดเพราะๆแค่ต่อหน้าบอส มันเรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของแก หุบปากของแกซะ ครับ งั้นเชิญคุณตามสบาย เดี๋ยวบอสก็คงจะมา ถ้าบอสมา แล้วขอแรงคนช่วยบอกบอสด้วย ว่าผมไปที่ห้องคุณพี ทำไมฉันต้องบอกบอสให้แกด้วย ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของฉัน ไม่บอกก็ไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าบอสหงุดหงิดแล้วไล่คุณออกจากห้องผมไม่รู้ด้วยนะ ทำไมบอสต้องหงุดหงิดด้วย คุณก็ลองดูสิครับ แล้วคุณจะได้รู้ เป็นอย่างที่ตะวันบอกจริงๆ แพนต้าไม่ยอมบอกว่าตะวันมาถึงบริษัทแล้วไปไหน พลลบไล่แพนต้าออกไปจากห้อง แพนต้า ถึงกับยืนงงเป็นไก่ตาแตก เมื่อถูกไล่ ผมเข้ามาเจอกับตะวันก็จริงแต่ตะวันไม่ได้บอกนี่ครับ ว่าจะไปไหน ทำไมบอสต้องไล่ผมด้วย บอสโกรธผมเหรอครับ ฉันไม่ได้โกรธ ไม่ได้โกรธแล้วทำไมต้องไล่ผมด้วย ฉันจะทำงาน ออกไปก่อนถ้ามีธุระอะไร ค่อยเข้ามาใหม่ ตอนนี้ฉันยุ่ง ครับ พอลบดูท่าทางหงุดหงิด และโมโหมากทำให้แพนต้าต้องถอยมาก่อน มันเป็นอย่างที่ตะวันพูด ว่าพลลบเข้ามาแล้วจะอารมณ์เสีย ถ้าไม่รู้ว่าตะวันไปไหน แพนต้าเอาเรื่องนี้มาปรึกษากับแพม แพมเองก็เครียด พอๆกับพี่ชาย เพราะเขาอุตส่าห์ยุอรัญญา มาจัดการเปียว แต่พอมาแล้วก็ทำอะไรเปียวไม่ได้ ถึงไม่ถูกไล่ออก ถูกปลดจากตำแหน่งผู้ช่วยก็ยังดี แต่นี่ไม่เลย ยิ่งคิดก็ยิ่งเครียด แอบกังวลว่าอรัญญาจะพูดถึงเขาว่าเป็นคนบอกเรื่องนี้ กับเธอ และกังวลว่าเปียว จะพูดเรื่องไม่ดีของเขา กับเธอ แกเป็นอะไรเนี่ย ช่วยฉันหน่อยสิ ฉันก็เครียดเหมือนกัน ฉันยังจัดการในเปียวไม่ได้ จะช่วยยังไง ให้พี่ตายมาช่วยสิ จริงด้วยลืมพี่ตายไปได้ยังไง แพมที่พูดถึงไตเพราะอารมณ์มันพาไป ใจจริงก็ไม่ได้คิดถึงไตเลย พอคิดได้ ว่าทำไม เขาไม่ขอให้ไตช่วยตั้งแต่แรก เป็นความคิดที่ดีเลย นั่นสิ พวกเราน่าจะคิดได้ตั้งนานแล้ว เดี๋ยวฉันจะโทรหาพี่ไต แพนต้าพูดแล้วก็โทรเลย แพมก็คิดว่ายังไง ไตก็ต้องช่วยน้องอย่างพวกเขาอยู่แล้ว แต่คนที่ไม่มีตัวช่วยเลยก็คือตะวัน เมื่อกลับมาจากห้องของพีรดล ก็เจอพลลบ นั่งหน้าบึ้งอยู่ที่โต๊ะทำงาน จ้องมองกันแบบตาไม่กระพริบ ผมไปห้องคุณพีมา เอาเอกสารไปให้คุณพี ฉันไม่ได้ถาม ก็คุณมองผมเหมือนโกรธ ฉันพูดเหรอ ก็ผมบอกไงว่าคุณมอง ไปชงกาแฟให้กับฉัน แต่คุณแพนต้าส่งให้คุณแล้ว นั่นไงครับ ไปชงกาแฟให้ฉันใหม่เดี๋ยวนี้ ครับ ตะวันมองพลลบเดียวแต่ใจ กาแฟที่แพนต้าชงให้ก็ไม่ยอมดื่ม ทำไมไม่ดื่ม เพราะแฟนอุตส่าห์ชงให้ เมื่อตะวันชงกาแฟมาให้พลลบใหม่ พลลบก็ฉวยโอกาส ที่ตะวันวางแก้วจับมือของตะวัน บอสจับมือผมทำไมครับ ไปยกเก้าอี้ มานั่งตรงนี้ มาช่วยฉันทำงาน ฮะ งานของผมก็มีเยอะแยะนี่ผมต้องช่วยบอสอีกเหรอครับ แล้วงานของผมจะเสร็จได้ยังไง ฉันเป็นเจ้านายสั่งยังไงก็ต้องทำอย่างนั้น ครับ ถ้าไม่ทำตามเขาก็ต้องถูกหาเรื่องทั้งวันแน่ ตะวันก็เลยยอม มาทำงานกับเขา งานที่เป็นของเขาจริงๆซึ่งตะวันก็ไม่รู้เรื่องและทำไม่เป็น สรุปคือมานั่งมองเขาทำงาน อยู่ๆก็หันมาถามว่ากลางวันจะกินอะไร จะได้สั่ง อีก 2-3 ชั่วโมงกว่าจะพักกลางวัน จะรีบถามอะไรตอนนี้ ฉันถามไม่ได้ยินเหรอ เออได้ยิน ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ ฉันจะได้สั่ง จะได้ไม่ต้องออกไปกินที่ไหน จะได้ไม่เสียเวลางาน ใจอยากจะเถียงเหลือเกิน ว่าพักเที่ยงมันเป็นเวลาของพนักงาน มันไม่ใช่เวลางาน จะออกไปกินที่ไหนก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ของพนักงานไม่ใช่หรอ แต่พูดเรื่องเหตุผลกับพลลบคงไม่มีประโยชน์ เพราะเขาเป็นคนไม่มีเหตุผลอยู่แล้ว โดยเฉพาะลูกน้องอย่างเขา ในขณะที่พลลบกำลังพอใจที่ได้แกล้งตะวัน ไตก็มาหาพลลบ ชวนพลลบออกไปทานอาหารกลางวันข้างนอก ในระหว่างที่ชวน เขาก็เหลือบมองไปที่ตะวัน ที่เพิ่งจะยกเก้าอี้กลับไปนั่งที่โต๊ะทำงานของตัวเอง เดี๋ยวนี้แกมีเลขาด้วยเหรอพลลบ ไม่ใช่หรอก ตะวันแค่มาช่วยงานฉันนะ ถ้าแกอยากได้ผู้ช่วยทำไมไม่บอกฉัน ฉันมีคนที่ไว้ใจได้ ไม่เป็นไร ตะวันก็ทำงานดี ไม่เอาน่า ฉันหาผู้ช่วยให้แกดีกว่า นะ ไม่ต้องหรอกไต ฉันว่าตอนนี้เราออกไปกินข้าวกันเลยดีกว่า พลลบตัดบท ลุกขึ้นเพื่อจะเดินออกไปกินข้าวกับไต เขาไม่อยากให้ไตมายุ่งกับตะวัน แต่ก็ไม่ไหวหันมาสั่งตะวันให้ทานอาหารในห้อง แค่นี้ไตก็รู้แล้วว่าเพื่อนของเขา มีใจให้กับเด็กตะวันผู้ช่วยคนใหม่ หลังจากมานั่งในร้านอาหาร ไตก็ถามพลลบตรงๆว่ากับตะวันยังไงกันแน่ เป็นผู้ช่วยจริงๆ หรือว่าพลลบคิดอะไรกับตะวัน พอถ้าพลลบไม่รู้สึกอะไร คงไม่เอาตะวัน เข้ามานั่งทำงานในห้องอย่างแน่นอน พลลบตอบเลี่ยงๆว่าตะวันทำงานดี ไม่พูดไม่ขออะไรให้เขารำคาญ พลลบคงไม่ได้ว่าแพนต้าหรอกนะ เพื่อให้แน่ใจก็ถามพลลบอีกรอบว่ากับแพนต้า พลลบชอบไหม พลลบตอบว่าดีทำงานดี ทุกคำตอบเกี่ยวกับเรื่องงาน ไม่มีความสัมพันธ์อย่างอื่น มันก็ค่อนข้างจะชัดว่าพลลบไม่น่าจะรู้สึกอะไรกับแพนต้า แต่เขาก็ต้องช่วยแพนต้าให้ได้ พอแพนต้าชอบพลลบมาก เสียดายจังฉันน่าจะชวนแพนต้ามาด้วย ทำไมต้องเสียดาย แกมากินข้าววันอื่นกับแพนต้าก็ได้นี่ แกต้องมาด้วยนะ ถ้าฉันว่างนะ ไม่ว่างได้ยังไง ก็งานของฉันเยอะ พลลบพูดยิ้มๆ ก่อนที่จะขอตัวกลับก่อน ไตรู้ว่าพลลบเป็นคนบ้างาน แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าห่วงงานหรือห่วงอะไรกันแน่ พอดูรีบร้อนกลับไปเหลือเกิน ทางพีรดล ก็ให้วิโรจน์ไปชวนเปียวมาทานของว่างที่ห้องเขา ของว่างที่เป็นผลไม้ พีรดลอยากให้เปียวนั่งทำงานอยู่ในห้องเขา ไม่อยากให้ไปนั่งทำงาน ที่โต๊ะกับป่าเทพ ในโรงยิม คุณพีทำอย่างนี้ได้ไงครับเกิดคนอื่นรู้เข้าว่าผมแอบมากินของว่าง ใครจะรู้ก็ช่าง แต่ไม่มีใครรู้หรอก กลัวเหมือนกันใช่ไหมว่าคนอื่นจะรู้ว่าคุณลำเอียงอะ ไม่กลัว ก็ฉันรักแฟนฉัน คุณพีนี่พูดอะไรก็ไม่รู้ เขินเหรอ ไม่เขินซะหน่อย แค่ รู้สึกแปลกๆแปลกจนหน้าแดง เปียวหน้าแดงจริง แดงมาก ไม่ให้หน้าแดงได้ยังไงวิโรจน์ก็นั่งอยู่ในห้องด้วย พีรดลพูดอะไรไม่อายวิโรจน์เลย เปียวเองสิที่รู้สึกอายแทน วิโรจน์รู้ว่าเปียวอายเขาจึงออกไปจากห้อง ประตูที่เปิดแล้ว พอปิดลงจะล็อกโดยอัตโนมัติ ถ้าไม่มีกุญแจ จะเปิดได้แต่จากด้านในเท่านั้น แพมใช้ความไว เพราะอีกนิดเดียวประตูก็จะปิดลง เขาต้องใช้จังหวะ ที่วิโรจน์ไม่ทันเห็น ทั้งพีรดลทั้งเปียว มองแพม ที่เปิดประตูเข้ามาในห้อง แพมมองเปียว มองผลไม้ที่เป็นของว่าง และมองพีรดล ใครอนุญาตให้เข้ามา ผมขอโทษครับคุณพีผมไม่ได้ตั้งใจ เพียงแต่ผมมีธุระจะคุยกับคุณ ขอคุยกับคุณตามลำพังได้ไหมครับ เกี่ยวกับเรื่องคุณฟ้าใส พอพูดถึงฟ้าใส ทำให้พีรดลอยากรู้ว่าแพม จะพูดเรื่องอะไร เขาให้เปียวออกไปก่อน เปียวพยักหน้าแล้วเดินผ่านแพมไป เขาไม่รู้ว่าแพมจะพูดอะไรกับพีรดล แต่ที่รู้ ต้องเป็นเรื่องไม่ดีแล้วมันก็เป็นเรื่องไม่ดีของพีรดลจริงๆ พีรดลเครียดกับฟ้าใสมาก ที่ส่งของจากต่างประเทศมาให้กับเปียว ของพวกนั้น อยู่ที่ป่าเทพทั้งหมด ป่าเทพเก็บเอาไว้ ยังไม่ได้ให้เปียว เขายังติดต่อกันนะครับคุณพี คุณฟ้าใสชอบเปียว ถ้ายังติดต่อกันแบบนี้ คุณฟ้าใสกับเปียว อาจจะรู้สึกดีๆต่อกัน แค่รู้สึกดีๆนะครับ คงไม่ใช่ความรักหรอก ผมก็แค่อยากบอกให้คุณรู้ ที่ผมพูดไม่ได้อยากให้คุณเข้าใจผิดกับเปียวหรอกนะครับ ขอบใจมากที่มาบอกฉัน ไม่อย่างนั้นฉันคงไม่รู้ ออกไปแล้วก็ตามป่าเทพมาให้ฉันด้วย ครับ แพมเดินออกมายิ้มๆในขณะที่เปียวยืนอยู่หน้าห้อง ไอ้แพม แกพูดอะไรกับคุณพี ถ้าแกอยากรู้ ก็ไปถามแฟนแกดูเอาสิ แกกล้าถามหรือเปล่าล่ะ แต่ทางที่ดี แกอย่าถามเลยนะ อย่าพูดอะไรเลยจะดีกว่า เงียบๆเอาไว้ดีที่สุด นี่แกทำอะไรกันแน่ เดี๋ยวแกก็คงจะได้รู้ ใจเย็นๆ นิ่งๆเอาไว้ แล้วกลับไปรอที่โรงยิม เมื่อแพมเห็นเปียว เดินตามเขามาที่โรงยิม ก็รู้ว่าเปียวคงแอบกลัวอยู่เหมือนกัน ไม่อย่างนั้น คงไม่เดินตามเขามา ครั้งนี้ถึงไม่ถูกบอกเลิก ก็ต้องมีทะเลาะกัน มีระแวง ซึ่งมันโคตรสะใจ